นี่ไอ้ปึกนายคิดว่าไหมอะไรอะ อะไรสมชาย คิดว่า Backroom มันมีจริงไหม โอ้มีจริงแน่นอนเพราะฉันเคยเห็นในยูทูบ ว้าย เฮ้ยในตกอะไรอ่ะเออถึงไอ้ปึก อ้า เฮ้ย เอ้า สมชาย ตกเลยตกลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยฉันก็มาแล้ว เฮ้ยไอ้ปึกที่มาที่ไหนเนี่ยเออฉันก็คิดว่ากันอย่าบอกนะว่า Backroom มีจริงไม่นะโอ้ย Backroom มีจริงเหรอเนี่ย Backroom มีจริง เออใช่ Backroom มีจริงเออไอ้ปึกนายดูด้านหลังดิ อะไร อะ ฉันเจอนายตัวแรกเลยอ่ะ เก็บมาแล้ว เอ้าเฮ้ยแล้ว คุณเป็นใครเนี่ย ผมคือไอ้ปึก ไอ้นั่นน่ะ ผมชาย อ๋อ อย่างงี้นี่เอง ฉันไม่ได้จะบอกกันปะ อะไรอ่ะ นี่นี่สมน้ำหน้า โอ้ย เอ้า เอ้าทำไมเด็กตายเร็วจังเลย นายทำร้ายเขานายทำร้ายเขานายทำร้ายเขา เออไม่น่าไปติมันเลยสมเอ้ยไอ้ปื้อเอ้ย ปื้ออย่าเตะมันถ้าไม่เตะเราก็รอด ก็นั่นน่ะดิทำไมฉันต้องไปเตะมันด้วย ไอ้ปึกไอ้ปึกจะบนหัวฉันมียาด้วยอะไรนะ โอเคนี่เห็นไหมเออเห็นแล้ว ฉันเลยฉันจะขอไปฉีดก่อนเนาะ เออ มาปึ๊กตานายแล้วแต่ฉันจะฉีดให้นายเพราะฉันตื่นแล้ว อุ้ยเออ ขอบใจ สมชาย นี่นายเป็นใครเนี่ย ฉันคือเฟรดดี้ฉันเป็นตุ๊กตาหยุดเวลา นี่ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อย ไม่ใช่ไอ้ตุ๊กตาหมีตัวนี้แต่ตอนที่ฉันตายแล้วฉันจะสิง ตุ๊กตาหมี เย้ โอ้ ยโอ้ยโอ้ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าว เฮ้ยทำไมอ้าวเฮ้ย อ้าว เฮ้ยเอาฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฉันจะฆ่านายก่อนคนแรกเลยเฮ้ยอะไร คนที่สอง คนที่สองอืมอืม เอ้ย กระเด็น เดี๋ยวนะ ฉันลืมไป ฉันมี มี จ้ะเออแล้วทำไมไม่ฉีดตั้งแต่แรกเออฉีดเลย จะได้ไม่ตายเออ เออเออฉีดแป๊บ โอเคฉีดปุ๊บโตปั๊บเลย ฮะ มา ฉีดแล้วปู อุ้ยขอบใจนะ เออสมชาย ไม่เป็นไรเพื่อนเออ แต่ตุ๊กตาหมีเฟรดดี้มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ เฮ้ยมันอยู่อืม คิดจะสู้ฉันได้เหรอ ก็มาดิครับสู้ได้มือเปล่ายังได้ครับเฮ้ย ถ้า มาจะทำให้เหมือนต่อยมวยเลย ใครล้มก่อนคนนั้นแพ้ก็มาดีครับก็มาดีครับเว้ย มาแต่แรกฉันเริ่มก่อน อืมโอ้ย เอออ้าวเริ่มก่อนคนแรกเลยขออีกตาหนึ่ง ก็มาครับสู้ฉันไม่ได้แล้วครับเฮ้ยเป็นท้อ ตานี้ตาเลยแล้วไอ้ปึ๊กเออจริงเหรอเออ โอเคสมชายนับนับเลย สามสองหนึ่งเริ่ม ยูชื่อชื่ออาฮะ เฟรดดี้แพ้ไอ้ปึ๊กชนะโอ้ย ก็คนประเทศอะครับ ยังมีหน้ามาชมตัวเองอีก เอาก็ประเทศ คราวนี้เขา เพิ่มกติกาให้คนถ้าใครแพ้ คนนั้น มาสู้กันหมดเลยดีกว่า ฉันไม่ได้แกล้งให้พวกอ่ะนายชื่ออะไร ตัวเขียว มันชื่อเอ่อ อืม นี่จำไม่ได้ชื่อตัวเองฉันจำได้ สมชายเนี่ยโหจำชื่อยังไม่ได้เลยสมอง ไปซะแล้วสมองโอ้โห โอ้ก็คงมันนึกไม่ได้จำไม่ได้ คงก็ต้องมีถูกมีลืมกันบ้าง เฮ้ยถูกปะ น่า <laughs> จะถูก อ่ะสมชายนะแล้วตัวสีส้มอ่ะ ฉันชื่อปึ๊ก ปึ๊กเหรอเพื่อนมีกี่คนสองคนเอ้ยเพื่อนมีสี่คน รวมตัวเองด้วยใช่ไหมใช่ มีใครบ้างมี อ่ะ เอออะไรนะสมชาย บอกเขามา นี่สมชายก็คือผม แล้วก็ไอ้ปื้อแล้วก็เออ ฉันยังรอดเพื่อนไม่เป็นไร มีไอ้ปื้อแล้วก็อืม แล้วก็ เอ่อไอ้ข้าวโพดแมน แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นไอ้ครีน ข้าวโพดแมนมันจะเหมือนอะไรสักอย่างแต่บางพูดมันก็ชัดเขาเป็นนักขายข้าวโพดอืม โอเคเนาะงั้นไปเลยต่อเลย แล้วฉันจะลงไปเฝ้า ตรวจลูกได้ด้วย ใครตกลงมาโดนกัดแน่แน่นอน แล้วชื่อนี่มันเอ้ยตกไปเร็วแต่ดีนะตรงนี้มันมีอีก เชื่อไหม สมชายเอ้ยไม่ใช่ นี่สมชายนายเชื่อไหมอะไรหรอไอ้ปึ๊ก สมชาย เชื่อไหมสมชาย อะไรอ่ะ ฉันมีเลยจะบอกเลยอะไรอ่ะฮะบอกไว้แล้ว ไอ้สองแพ้ข้างหน้ามันแตกแน่นอนหน้าแล้วก็โดดไปตรงนู้นดูสิเออจริง เออชื่อ เอออย่างนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะลองเอาขาแตะๆเอ้ย อืม โอ๊ย เออไอ้ปึ๊กหน้าลองกระโดดมาดิ เออก็จริงๆนะเรากระโดดไปก่อนนะ ถ้าไม่ถึงว่ากระโดดก็แขนฉัน เออมันแตกไปแล้ว เกาะแขนใช่ไหม ฉันยังรอดเพื่อนไม่ต้องห่วงฉันหรอก เออมันค่อนข้างสิบเอ็ดบวก โอเคฉันชนะเออไอ้ปื้อก็ชนะ ไอ้เฟรดี้จะมีเกมอะไรอีกไหม มีอะไรอีกอะ เกมอะไรเกมสู้ฉันโอ้โห อีกแล้วเหรอ คราวนี้ใครตายก่อนคนนั้น แพ้ เออตายก็เหมือนแพ้นั่นแหละ ก็ได้เดี๋ยวฉันจะเสียนั่นก่อนรีบเวลาโอเคฉันก็จะปล่อยนั่นลง ปล่อยนี่ลงปล่อยนั่นลง เฮ้ยตกใจเลย อะไรเนี่ยฉันต้องฉีดยา อะไรปึ๊กเอ้าไอ้ปึ๊กเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห ปึ๊กเอ้ย ไอ้ปึ๊กกับมึงนอนเดี๋ยวมึงนอนตู้ ด้วยมือโอ้ยซี่ก็เบาดิครับ ซี่เหรอฉันจะชวนเพื่อนฉันมาด้วยอะไรอ่ะใคร มาเลยลูกจะไม่ต้องร้องมาเอง อ้าวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เลยโอ้โห เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เอาหรอก งั้นนี่เพื่อนของนายเหรอเนี่ยบี เรื่องซาตางไงเออ ใครบ้างเนี่ยฮะ โกโกวามาเกอร์แล้วก็ ฮักกี้ ตัวจริงก็มี อ่ามามามาสู้สู้สู้ ฉันก่อคนแรกเลย easy มากเลยไอ้ สู้โกโกวาเนี่ย ใครมีชุดโกโกวาไหมฉันอยากใส่เรือนเอามายี บาย ชู โอ้ยมือหัก อืมมาอ้าวอ้าวนาย เฮ้ยฉันจะไปช่วยคุณคุยจังเลยก็บายครับ เออ ฉันไม่ตาย ฉันตายอ้าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าโหอืม เออตัวรอย อันนี้คือตัว เออ สมมติว่ามันไอ้นี่แล้วนะมันกลายเป็นวิญญาณผีไปแล้ว ไม่รู้นะ เนี่ย วิญญาณผีจริง ยังทะลุเห็นหลังอีก มาอืมหาพี่เกือ มาตาฉัน บ้างโอเค ก็มาดิครับ อืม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  ก็มาดิครับกามา กาไม่ยอมใครอยู่แล้วฉันขอเปลี่ยนร่างมันร่างโหดก่อน ก็มาดิครับ
Hakuna Matata, Hakuna Matata.
ก็มาดิก็โอยเป็นลม ก็มาดิครับฉันจะต่อยให้เละเลยครับ อืมหวังว่าจะได้ดูไอ้ฉากไอ้ต่อสู้กับ เออ กี้เออฮักกี้ กี้สีดำ ไม่ใช่ อะไรนะมันจะ เอ่อปากกามังเกอร์สีแดงอาจจะได้ดูนะ เอ้ยเอาใหม่ ฉันคือมาร์เกอร์ที่สู้คนต่อยคนเตะคนขวิดคนก็ได้ความเป็นจริงฉันคือชื่อว่ามาร์เกอร์ควาย <laughs> ขวิดคนได้ทุกเวลา ชื่อโยม โอ้ยหายไปไหนเนี่ย เออ ฉันต่อย <laughs> ฮ่าฮ่า อันนี้มอสไฟใช่ไหมใช่ ฉันทูเอ้ยแอมฮักกี้วักกี้ยูเลิฟกาย อะไรนะ ยูเลิฟกาย no ดึงดึงตะลึงดึงดึงตะลึงดึงดึงดึงเอ้ยเอ้ยยูเลิฟกายจริงโมโหแรงจริงโมโหโอ้ ยูเลิฟกาย no ดึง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  ดึง นี่ไอ้ปึกเรามา อะไรสมชายไอ้ปึกเราเราไป เออไอ้ปึกไงอยากตาย อะไรอ่ะ แม่ ไอ้ปึกหลบไป เอ้ยอะไร ตุ้มอ้าว ตุ้มโอ้ โอ้ เห็นไหมปึกถ้านายอยู่ใกล้ๆมันนี่นายตายเลยนะ โอเคฉันรู้แล้วนะสมชายนายจะทำอะไร หน่อยอือหือเห็นสภาพมันละอยากเออดอกหนึ่ง ไม่ดอก เอ้าอะไรเนี่ย เอ้ย เอานี่ไปกินตุ่มเอา เออว่าจะระเบิด โอ้ยลงไปหน่อยทองรำกับทอน นี่นะสมน้ำหน้าโอ้ย กินแบบนี้แหละโอ้ยร้อนๆสดร้อนๆเลยเอ้ยปืนเอ้ย ไม่เอาบาเรียมาก่อนละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออโอ้ยกินอย่างอร่อยสักที โอ้กินอย่างอร่อยฮ่าฮ่าฮ่า วิญญาณไอ้สมชาย โอ้ยตกใจหมดเลยสวัสดีครับผมจะบอกว่า วันเนี้ย วันเนี้ยจบคลิปแล้ว